ในการใช้คำนะครับ ต้องมีความเป็น อุเบกขาเยอะๆอุเบกขาเยอะๆนะครับ ท่านทนายพูด ท่านทนายพูด ท่านพูดภายใต้ความรับผิดชอบอยู่แล้ว ท่านท้าเลย ท่านท้าไปดูเทปท่านได้ท่านท้า กลัวที่ไหนอะ แจ้งมาแจ้งกลับ แจ้งมันญาติก็แจ้งมันญาติกลับ โอ้โหครับ ได้ใจเต็มๆเลย ได้ใจเต็มๆขอหัวใจรัวๆ ให้กับ ทนายอุทัยนะครับ ขอหัวใจรัวๆให้ทนายอุทัยนะครับได้ใจได้ใจมาก ตอนนี้ท่านเป็นสายฟาดไปแล้วนะ เป็นสายฟาดแบบ ฟาดด้วยเนื้อหาสาระ ฟาด เพราะว่าฝั่งโน้นเขายกคน ที่เกี่ยวรู้กฎหมายเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำเราก็ได้ท่านทนายมาเป็นผู้นำในลักษณะของผู้เป็น เอฟ ซี หาใช่ผู้นำ ผู้นำ วิชาชีพมาใช้ เพื่อว่าความใดๆดังนั้นการทำหน้าที่ของท่านเป็นเหมือนประชาชนไปด้วย นำความรู้มาบอกนำประสบการณ์ทั้งหมดมาใช้ คนที่ได้คือประชาชน ท่านไม่เคยไปข่มขู่ใครอย่างไร มีหน้าท่านถึงบอกว่าแจ้งมาแจ้งกลับ กลัวที่ไหน นะครับ จริงๆแล้วคน เหล่านั้นควรลด อัตรา พูดตรงไปตรงมา พูดด้วยเนื้อหาแลกเปลี่ยนกันได้ความรู้ดีกว่า แลกเปลี่ยนกันได้ความรู้ดีกว่านะครับ มัน เอ่อ มันยังได้ประโยชน์ นะครับ ตอบโต้กับบัณฑิตยังได้ปัญญา ตอบโต้กับบัณฑิตยังได้ปัญญา ถ้าทะเลาะคนพาล อะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้หาอะไรสักอย่าง นะครับดังนั้นตอบโต้เลยครับ ฝั่งตรงข้ามลุงพลครับถ้าคุณอยากตอบโต้กับบัณฑิตทางกฎหมายเนี่ย ท่านทนายพร้อม ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายพอ ลูกผู้ชายพอ ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายคุณค่อยมาตอบโต้กับท่านทนายอุทัย แต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่ามาเลย นะครับมันจะเสียหน้าเสียอะไรต่างๆนะครับ นะฮะขอบคุณมากครับสำหรับ หัวใจนะครับให้กับ บุคคลที่เราชื่นชอบนะครับท่านทนายอุทัยได้ใจเต็มๆเลยนะครับ นะครับ ดังนั้น ท่านขึ้นมาทีต้อง สามพัน สี่พัน นะครับนั่นคือ ผลที่ ได้จากท่านได้มายืนอยู่กับฝั่งเรา ได้ความรู้เป็นอันมาก นี่แหละครับ ต้องให้กำลังใจยืนเคียงข้างท่านนะครับ ยืนเคียงข้างท่าน นะครับ อืมนะฮะมันอย่างที่คุณ แพทแพทว่านะครับ ผมว่ามันมีส่วนนะ มีส่วน ประมาณว่า มันนึกถึงคำโบราณว่าหมูอย่าหมูจะหาม หมูกำลังจะถูกหามอย่าเอาคานมาสอด
แน่นอนสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว
อ่านี่เป็นต้นนะฮะ กลายเป็นว่า
ผมไม่อยู่ ไม่ค่อยดี
การมาบอกความจริง ในเรื่องกฎหมายที่เป็นเรื่องเข้าใจยาก กลับกลายมาเป็น เป็นศัตรู
หนู
กับผลักท่านเป็นศัตรู
ไม่ไม่ตา
ประมาณว่าใครอยู่ฝั่งลุงพลเนี่ยคือเป็นศัตรูหมดนะครับ อย่าทำอย่างนั้นเลย มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย นะครับ เหมือนล่าสุดเนี่ย
เรื่องน้อง
ที่ผมไปดูช่องของ
จะ
ย่า ย่า ย่าสีอะไรทุกอย่าง <laughs> ผมลืมชื่อท่านอีกแล้วนะครับมีคนมาบอกว่าเออ
เอาไม่ออกเลย
ฝากไปดูแถวบ้านของคุณเหน่งหน่อย มีคนแปลกหน้ามาเอ้าอีกแล้ว คนแปลกหน้า มาบ่อยจัง บ้านลุงพลทางกกอกก็ได้ข่าวว่ามีคนแปลกหน้ามาเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นครับ ปัจจัยแรกนะครับ ลุงพลไม่หวั่นไหวแล้วครับลุงพลไม่ รู้ว่าอะไรทำไม่ทำการ ยั่วยุการอะไรเนี่ยนะครับ ทุกช่องที่ลุงพลจะไปตรงนั้นตรงนี้ครับเขาพยายามจับตา เช่นอยากให้ลุงพลไปเข้า เดินทางไปเข้าตกหลุมพรางอยากให้ลุงพลไปอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ วิธีเดียวที่ผมเชื่อว่าเขาจะกำลังจะทำอยู่ก็คือถอนประกัน แต่ทำไม่ได้จะโจมตีลุงพลก็ยากละ มันไม่ขึ้น ทำไม่ขึ้น นะครับ นะฮะ
ถ้าเร็วเหมือน
ถ้างั้นเขาก็จะต้องพยายามต่อไปของเขาเนี่ยแหละครับ จะทำให้พวกนั้นสลด
ลงแหละ
สำนึกไม่มีหรอกครับ นะ
คือเร็วไหม
อืมนะฮะ นี่แหละครับสวัสดีครับอาจารย์มาสวัสดีอาจารย์เกือบทุกวันแต่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์ อะไรแค่ฟังอาจารย์พูดเพลิน <laughs> นะคุณสมศรีขอบคุณมากครับเห็นเห็นชื่อคุณสมศรี ระยะหลังเนี่ยนะครับมาทักทายบ่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยครับนะครับ
วุ้นกรอบ
อ่านะครับคุณนงครานด้วยคุณนันด้วยเนาะแอดภัทรมนแอดปุ้ยนะครับนะครับ ที่มาช่วยดูแลความเรียบร้อยนะครับ นะฮะ นี่นะครับสิ่งที่พวกเรา ต้องรู้ว่าเรากำลังต่อสู้ กับอะไร เขากำลังทำสงครามประสาทกับลุงพลอยากให้ลุงพลไปเข้าข้อกฎหมายเขา หรือเขาอยากให้ลุงพลไปพลั้งเผลอทำอะไร เวลาอารมณ์ร้อนเขาอยากกระตุ้นให้อารมณ์ให้ลุงพลเนี่ยอารมณ์ร้อนอารมณ์เดือด อยากให้ลุงพลพูดอย่างหนึ่งอย่างใดอันจะไปละเมิดศาล เขาเขาจับเขารอจับอยู่อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเขารู้ว่าลุงพลป้าแตนเนี่ย คือสองคนที่ไปอยู่ที่ศาลแล้วก็ทีมทนายทีมทนายคงไม่พูดเขาก็หวังสองคนเนี่ย เพื่อจะเล่นเรื่องนี้นะครับท่านรู้ไหมเนี่ยนะครับดังนั้นลุงพลก็รู้ทัน นะครับรู้ทัน จับทางลุงพลไม่ได้หรอก บางวันลุงพลก็มาแต่งตัว <laughs> อารมณ์ สุนทรีอารมณ์ตลกโปกฮาไปจบ วันนั้นก็จบครับกูอุตส่าห์มามอนิเตอร์มันก็ไม่หลุดสักที แม่เมื่อกี้กำลังเล่นเรื่องรถครับกะว่าจะเอาเรื่องรถเนี่ยมาเล่นเจตนาทำร้าย ทำร้ายประชาชน <laughs> เขาจะใช้ประชาชนนะกำลังจะ หรือสื่อและประชาชนนะครับ นะครับประมาณนั้นนะ นะฮะเพื่อจะถอนประกัน นะครับ เป็นต้นถ้าไปถ้าเรื่องมันติด เขาก็จะเล่นเรื่องนำอ้างไปถอนประกันนั่นแหละครับ นะครับไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าการจะทำลายลุงพลเนี่ยทำไม่ได้ นะครับจะทำไม่ได้นะครับ เรื่องใดๆที่พยายามที่ตั้งเรื่องขึ้นมามันก็ซาซาไปแล้ว ซาซาไปแล้วนะครับ ตอนนี้คนบางคนก็โดนกระหน่ำซ้ำซ้ำเติมถูกดุถูกว่าถูกด่าถูกอะไรสารพัดนั่นแหละครับ นะครับผมก็คิดว่าคนเรา
มาหา ประมาณยี่สิบ
หัวใจ เป็นก้อนเนื้อ
หกสิบแปดสิบเนี่ย
การทำงานของหัวใจ มันทำงานมาเท่าไหร่แล้วเจ้าของร่างกายนั้นน่ะมีอายุเท่าไหร่ มัน ไม่ว่าจะก้าน แรงบีบ หลอดเลือด ในแต่ละช่วงแต่ละจุดเนี่ยมันก็เหมือนรถยนต์น่ะมันก็เหมือนรถกลไกมันก็ทำงานแบบนี้มาเจ็ดมาห้าสิบปีทำงานแบบนี้มาหกสิบปี มันก็ต้องมีการเสื่อม อย่าทำให้ตัวเองไปเป็นปัญหา ไปทะเลาะวิวาทไปรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกว่าอะไรมากเกินไปมันจะอาจจะทำให้การเต้นของหัวใจผิดปกติได้ ต้องทำให้ตัวเองสงบอายุมากก็พยายามเข้าวัดเข้าวาฝึกจิตใจให้สงบรู้ลมหายใจเข้าออก นะครับ ถือศีลภาวนา นะครับถือศีลภาวนา ใจสงบร่างกายสงบ ทุกส่วนของร่างกายก็ทำงานปกติ นะครับไม่มีการกระชาก ไม่มีการกระชากหวือหวา หัวใจเต้นแรง ความเครียดนะครับ มันบั่นทอนสุขภาพนะครับบั่นทอนสุขภาพ นะฮะ ขอบคุณมากครับได้ หนึ่งพัน ไลค์แล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ สี่ร้อยแปดสิบห้า ท่านนะครับนะนะ แม่นะปลื้มใจมากนะครับ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ก็ได้เวลาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับยืนยันนะครับวันนี้ลุงพลพูดทุกคนอาจจะลุ้น แต่ลุงพลกำลังจะเจรไนว่าคำว่า ยกฟ้องยกฟ้องเนี่ย มันเป็นการพูดของคนที่เป็นกองเชียร์ นะครับ หาใช่คนที่ไปอยู่ในศาลแล้วก็มาพูดไม่ นะครับ การทำงาน ของการพิจารณาความก็ดำเนินต่อไปตามปกติไม่มีใครรู้ได้หรอกนะครับไม่มีใครรู้ได้ มีคนพูดแบบนี้มาเยอะครับ ไอ้เจ้าของซีดีเขาก็เคยหล่นคำพูดนี้ว่าเนี่ยซีดีนี้ทำให้ศาลยกฟ้องได้ เขาก็พูดมาแล้ว นะครับ ถ้าในถ้าจะเป็นการ มีคุณธรรมจริงๆเนี่ย ฝั่งที่อยู่ฝ่ายผู้สูญเสีย ไม่ควรจะ พูด ออกมาอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อจะบอกว่าลุงพลเป็นคนผิด คุณจะต้องพูดว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์คุณพูดได้ไหม เวลาคุณไลฟ์สดกับเออสวัสดีครับลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ ลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะกล้าพูดไหมล่ะ ก็นี่ไงฮะ เมื่อได้คุณอยู่ฝั่งตรงข้ามเกลียดแล้วเนี่ย คุณก็ต้อง ใส่ทุกเม็ด ว่าลุงพลเลวลุงพลชั่ว ไม่มีใครว่าคุณเลย ถ้าใครพูดว่าลุงพลคือฆาตกร คุณก็คงมีความเอ่อคุณก็คงคิดว่า เขาพูดดีอ่ะ ลุงพลคือคนฆ่าเด็ก คุณก็คิดว่าเขาเป็นคนพูดถูก เพราะคุณคิดว่าลุงพลผิดไง เพราะคุณคิดว่าลุงพลผิด ถ้าคุณคิดว่าลุงพลผิดเนี่ย จะไปฟ้องศาลทำไมครับ เพราะถ้าคุณฟ้องศาลก็ต้องให้ศาลเป็นคนตัดสิน ไม่ใช่คุณตัดสิน ใครเห็นด้วยกดเก้าครับ ไอ้คนที่ด่าลุงพลเปาเปาเปาเกลียดชังลุงพลเนี่ยทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยไอ้ที่พยายามให้คนอื่นเขาเกลียดตามเนี่ยเพราะว่าคุณจะบอกว่าลุงพลผิดไง แบบนี้ไม่ผิดนะ ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม คุณผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเต็มๆก็กฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ย ทางกฎหมายยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ มันจะได้หายโง่ สมาชิกบางคนหายโง่ทางนู้นนะเอ้ยลุงพลผิดสิทำไมอ่ะอ่ะตำรวจจับเนี่ยโง่เลย พูดปุ๊บโง่เลย อ่ะทำไมลุงพลผิดอ่ะถ้าไม่ผิดอัยการจะฟ้องศาลทำไม อ่ะโง่เลย อ้าวถ้าไม่ผิดศาลจะรับฟ้องทำไมอ้าวโง่เลย โง่เลย แยกแยะอะไรไม่ได้เลยชีวิตนั่นก็คือเป็นขบวนการเพื่อจะนำไปสู่การหา ว่าใครผิดใครไม่ผิด คุณบอกเขาผิด เพื่อให้ศาลตัดสินว่าให้เขาผิด แต่หลักฐานที่ทุกคุณฝ่ายโจทก์ ฝ่ายโจทก์ต่างหากครับต้องทำงานหนัก ถ้าฝ่ายโจทก์ ทำงานพลาด ศาลก็ไม่เชื่อถือสิครับ ถ้าศาลไม่เชื่อถือก็คือยกฟ้องเขาพูดหลักการแบบนี้ หรือถ้าคุณพยายามที่จะทำทุกอย่างอาจจะมีบางอย่างศาลเชื่อ แต่ยังไม่สิ้นสงสัย ศาลอาจจะถาม แล้วตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เป็นไงฮะ ศาลก็ต้องยกประโยชน์ให้จำเลย แม้นเขาอาจจะทำผิดก็ได้แต่ว่าคุณ ไม่สามารถทำให้ศาลสิ้นสงสัยได้ ก็ยกประโยชน์ให้จำเลยหลักการมันมีแค่นี้ คุณไม่ให้โลกเขาพูดหลักการเลยเหรอ แต่คุณบอกว่าลุงพลเป็นฆาตกรมาได้ยังไง คุณอย่าไปพยายามทำหน้าที่แทนศาลบ่อย นะครับมันจะอาย เพราะคุณคิดอย่างนี้ไงครับคุณก็เลยไม่ปล่อยช่องว่างให้พี่สาว กับพี่เขยคุณเนี่ย เป็นคนบริสุทธิ์คุณไม่เผื่อว่าเขาจะ พ้นผิดมาแล้วคุณไม่คิดว่าเขาจะอยู่กันยังไงครับคุณจะอยู่กับเขายังไงเพราะคุณด่าคุณว่าคุณโจมตีเขามาตลอดเนี่ย แล้วคุณจะเวลาเขาพ้นผิดมาสมมติเนี่ย แล้วคุณจะย้ายออกจากหมู่บ้านเหรอครับหรือยังไง หรือจะอยู่กันแบบ ไม่นับญาติกันอีกแล้วทั้งทั้งที่ คุณ ทั้งทั้งที่เขาไม่ไม่มีความผิดแล้ว แต่คุณจะเข้าเขาไม่ได้ครับ คุณจะเข้ากันไม่ได้อีกแล้ว เพราะความ ไป จงเกียรติจงชังเขาทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีหลักฐานทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่ประจักษ์พยาน บอกเล่ามาทั้งนั้น ดังนั้น ความหนักในคดีนี้ ไม่ใช่ลุงพลครับไม่ใช่จำเลยไม่ใช่ทนายจำเลย ความหนัก ในการอธิบายในหลัก ในคดีที่ไม่มีประจักษ์พยานเนี่ย มันตกอยู่กับฝ่ายโจทก์ มันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลย ถ้างั้น เขาก็ให้ฝ่ายจำเลยเบิกเบิก เขาให้ฝ่ายจำเลยพิจารณาก่อนสิครับมันไม่มีกฎหมายในโลกนี้ ให้ฝ่ายจำเลย ต้องพิจารณาก่อน มันไม่มี เพราะคดีอาญาศาลจะให้ความสำคัญกับ ทนายอ่ะให้ความสำคัญกับพยานฝ่ายโจทก์ รู้เรื่องอย่าง คุณต้องทำให้เป็นผลงานก่อนถ้าคุณว่า จำเลยมีความผิดคุณก็ต้องเอาหลักฐานมาให้ศาลเชื่อก่อน จำเลยเขายังอยู่ปกติ เพราะคุณกล่าวหาเขา คุณต้องทำให้ศาลเชื่อก่อน แต่ถ้าคุณทำหลักฐานเท็จเบิกความเท็จฟ้องเท็จมันก็ จะไปไหนล่ะครับ ความผิดในเรื่องความเท็จมันก็รอคุณอยู่ ถ้าไม่มีเรื่อง การฟ้องเท็จการแจ้งความเท็จการ ฟ้องเท็จการเบิกความเท็จ หลักฐานเท็จเนี่ยแล้วเขาจะมาตราเป็นกฎหมาย เกี่ยวกับความผิดด้วย การข้อหาความเท็จไงครับแล้วก็จะมาเขียนทำไม มันก็เป็นคู่ขนาน เพราะมันมีคนชั่ว มากขึ้น เพราะมันมีคนชั่วไงเขาก็คิดว่ามันจะต้องมีคนพยายามที่จะให้คนอื่นได้รับโทษไง เขาเรียกว่ากลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษ หรือให้ได้รับโทษหนัก ถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้เขาจะเขียนไว้ทำไม ดังนั้นคุณจะต้องพูดความจริง ถ้าคุณมีหลักฐานดีหลักฐานจริงเห็นลุงพลอุ้มลุงพลอะไรผมก็อยากให้ คนที่ทำน้องเนี่ย ติดคุกติดตาราง ถ้าคุณมีหลักฐานว่าลุงพลทำผมก็จะให้ลุงพลติดคุกติดตาราง เอฟ ซี ลุงพลก็จะรับได้ครับ แต่คุณไม่มีสมมติว่าคุณไม่มีไม่สามารถพิสูจน์ได้ คุณก็ต้องปล่อยให้ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ อย่ามาพยายามดันทุลัง กระต่ายขาเดียว นะครับ
ไหน
นี่แหละครับ ผมพูดผิดตรงไหนอะ ดังนั้นคนที่เกลียดชังลุงพลครับ ลองคิดให้ดี ลองคิดให้ดี ไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาจะเกลียดชังคนที่มารักลุงพล แล้วชาตินี้คุณจะรู้เรื่องไหมเนี่ย นะครับ มันเป็นเรื่องไม่ได้สลับซับซ้อนครับ มันก็ตรงไปตรงมาคุณไม่ควรจะไป พยายามที่จะบอกสังคมว่าลุงพลคือคนผิด คุณก็ต้องพูดเสมอเวลามีคนสัมภาษณ์ว่าเออลุงพลป้าแตนนะ เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ลุงพลป้าแตนก็จะได้พิสูจน์ตัวเองในชั้นศาล แค่นั้นเองครับจบ มันมีแค่นี้ คุณเผื่อตอนเขาไม่ผิด มันจะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ส่วนการจะหาใครเป็นคนทำลูกคุณ ถ้ายังต้องการคนผิดอยู่เจ้าหน้าที่เขาก็จะ ทำต่อไป
กินข้าวกินยา
เจ้าหน้าที่ก็จะทำต่อไป กินยายัง มันมีแค่นี้ครับ ทำไมไม่รักกันไว้นะฮะ สงสัยเป็นไปได้ครับ สงสัยเป็นไปได้ แต่ผมสงสัยอย่างเดียวว่า ทำไมจึงมาสงสัยคนเดียว แค่นั้นแหละ ทำไมมันจงเกลียดจงชังฝั่งตรงฝั่งที่มาเชียร์ลุงพลเหรอครับ ทนายเขามาตรงๆทนายอุทัยเขามาตรงๆเขามาด้วยความเมตตา เขามาเพื่ออธิบาย ในหลักการ พวกคุณก็มาจงเกลียดจงชังเขา มันเกินไปแล้วในความเป็นมนุษย์มันเกินไปแล้ว ไม่ใช่ผมพูดอย่างเงี้ยผมพูดด้วยความสุภาพ ก็จะมาจงเกลียดจงชังผมอีก คือต้องให้พวกผมด่าลุงพลเหรอครับพวกคุณจึงจะบอกว่าผมเป็นคนดี ไม่มีทางอ่ะ ผมเชื่อในสติปัญญาผมเนี่ย ผมเชื่อในสติปัญญาผม ผมมีเหตุมีผลมีผมเอ่อผมมีเหตุมีผลพอ ผมถามตัวเองว่าผมบ้าหรือเปล่า แต่เมื่อไหร่ผมยังมีสติ ยังระลึกธรรมะมีข้อธรรมอยู่แสดงว่าผมมีสติ เพราะผมไม่ได้มาจากความโลภเพราะผมไม่ได้มาจากความอาฆาตพยาบาทใคร นั่นคือการมีสติ ถ้าคุณเกลียดอาฆาตพยาบาทลุงพลอยู่อย่างนั้นแสดงว่าคุณไม่มีสติ คุณไม่ได้ใช้ปัญญา คุณใช้อารมณ์ พวกคุณจึงอยากเอาชนะลุงพลอยากเอาชนะพวกเราไงเพราะนั่นคืออารมณ์ อารมณ์ไม่เคยทำให้ใครชนะใครหรอกครับ ปัญญาเท่านั้นครับที่จะให้การแข่งขันชนะได้ นะครับ และคนที่มีปัญญาจะไม่ใช้กำลัง ใช่ครับอารมณ์ล้วนๆนะ ที่เอะอะโวยวายเพราะว่าไม่เคยตั้งสติเลย สติมาปัญญาเกิด ไม่เคยได้ยินหรือไง แม่งมาด่าแล้วด่าแล้วด่าแล้ว พอมาฟังปุ๊บ ไอ้พีรชัดเนี่ย อารมณ์ล้วนๆปัญญาไม่มี แล้วคุณจะชนะคนที่เขาใช้ปัญญาได้ยังไง ไม่มีตรรกะใดครับใช้อารมณ์โมโหแล้วก็จะชนะคนใช้ปัญญา คนอารมณ์รุนแรงก็คือเป็นอารมณ์มันมีความโกรธแล้วเนี่ย ถ้าเป็นนักบอลโกรธเล่นเนี่ยก็ต้องได้ใบแดง นะครับ ระวังนะครับพยายามโกรธคนนั้นโกรธคนนี้ จะ ร้องคนนั้นจะร้องคนนี้เป็นอารมณ์โกรธอยู่ระวัง มันจะพาให้ ไปสู่ความเสื่อม นะครับ ใช่ครับ อารมณ์โกรธเนี่ยพิโรธเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ใช่ปัญญา ผมเชื่อว่าทุกคนตรงข้ามลุงพล มีสติปัญญาหมดครับ แต่การ เวลาคุณมีอารมณ์ขึ้นก่อนเนี่ยคุณจะดับอารมณ์โกรธคุณก่อนให้ได้ ถ้าเมื่อไหร่คุณดับอารมณ์โกรธคุณได้ปัญญาคุณจะมา สติคุณจะขึ้น ถ้าคุณมีอารมณ์โมโหสติคุณจะมามาได้ไงมันคนละดวงกันจิตคนละดวง ต้องให้อารมณ์โมโหดับไปก่อน นะครับ จิตมาใหม่จึงจะมีปัญญาไม่ใช่ขึ้นมาใหม่ก็โมโหอีกดับไปขึ้นมาใหม่โมโหอีก มันคนละดวงดังนั้นคุณต้องรักษาจิต ดูแลจิตรักษาจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ คุณจะต้องรู้ว่าอะไรคือบุญบาปนะครับเพราะว่าคุณจะต้อง เอ่อหยุดกระทำความชั่วทั้งปวงได้ใจคุณยังโกรธยังเกลียดอยู่เนี่ยคุณหยุดไม่ได้ กระทำความชั่วไม่มีทางกายวาจาใจ ถ้าคุณหยุดตรงนี้ไม่ได้ คุณก็จะกระทำความดีให้ถึงพร้อมไม่ได้ สรุปกระทำหยุดกระทำความชั่วก็คือไม่กระทำ อกุศลกรรมบทสิบ ทำความชั่วให้ถึงพร้อมแสดงว่าคุณต้องทำกุศลกรรมบทสิบ อยู่อย่างเงี้ย หยุดไว้แล้วก็ทำแต่กุศลกรรมกุศลอ่ะทำแต่กุศลกุศล คุณจึงจะมีพลังความดี ไม่มีความเดือดร้อนใจ คุณจึงจะมาอันที่สามก็คือทำจิตใจให้บริสุทธิ์ได้ คุณด่าเขาโกรธเขาเกลียดเขา จะฟาดฟันเขาอย่างนั้นคุณจะทำใจบริสุทธิ์ได้ยังไง เนี่ยถ้าผมพูดธรรมะได้เนี่ยแสดงว่าผมไม่ได้ มีอารมณ์ ไม่ได้โมโห มีสติในการพูดเสมอนะครับ โอเคนะตบท้ายด้วยธรรมะนะครับ ที่สำคัญครับ คุณ และพวกผมเนี่ยไม่ได้อยู่ร้อยปีหรอก วัดกันทีละปีละปีไป ปีหน้าถ้ายังมียูทูบเบอร์แต่ละคนปีหน้ายังเล่นยังทำ YouTube อยู่ก็แสดงว่ายังไม่ตาย พูดอย่างนี้จะได้ไม่ประมาท จริงๆแล้วต้องพูดเป็นรายวันด้วยซ้ำเพื่อไม่ประมาท อันนี้ผมพูดเป็นรายปี นะครับ ผมพูดเป็นรายปีนะครับ คุณแซม แซมม็อบ มาป่วนหรือเปล่าเนี่ย นะครับ นะฮะ โอเคครับนะครับก็ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือคุณแซมม็อบอาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้ครับ อาจจะเป็นคน อินโดอาจจะเป็นคน ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็ได้ครับ แกอาจจะพยายามพิมพ์อยู่นะครับ แต่แก หาภาษาไม่รู้เรื่อง โอเคครับขอบคุณมากครับนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับ อ่านะครับก่อนนอนก็อย่าลืมครับทำจิตใจให้สงบนะครับแล้วก็ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นมาให้ได้เงินแสนนะครับ ขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ